มันฮะ ไม่ให้เกียรติ ไม่ให้เกียรติเขาไปได้นะปัจจุบันเนาะ
จิตสำนึกมีบ่ครับ
ก็มีนะฮะ ต้องถามว่าเรื่องอะไร <laughs> ให้ตั้งตัวก่อนสิคุณก็
อยู่ไสครับ มื้อนี้อยู่ไสนี่
อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารครับจังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษ์ ทำไม
หึ
อากาศดีครับเมื่อกี้ก่อนเข้าห้องน้ำ บ่มีหมอกเลยฮะ เข้ามา เข้าไปห้องน้ำประมาณห้านาทีออกมาหมอกมาแต่ไสก็บ่ฮู้โอ้เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งทะเลหมอกครับ หากาแฟกินไหมฮะ เก็บของ เมื่อคืนอากาศดีมากครับนอนในเต็นท์ฝนตกปอกแป๊กปอกแป๊กถือว่า คุ้มค่ากับการขึ้นมา นอนเต็นท์อุทยานในรอบเป็นสิบปีนะผมไม่ได้นอนนอนกลางป่ามาเป็นสิบปีแล้ว เบิ่งน้ำ น้ำน้ำ ถือว่าเต็นท์เพิ่นดีเด้ น้ำโอ้ แต่ว่าข้างในเนี่ยโอ้แห้งสนิทดีมาก เฮ็ดจังไดจังสิได้เต็นท์จังซี่ครับอาจารย์
จักบาท เขาว่า
ไม่รู้สิ
สองพันได้บ่
ไม่น่าจะอยู่นะน่าจะห้าหกพันเลยแหละผมว่าเต็นท์ขนาดเนี้ยเต็นท์ดีขนาดนี้
เมื่อคืนฝนตกหนักบ่ครับประเมินสถานการณ์ว่าไดเมื่อคืน
หนัก เมื่อคืนก็ประเมินว่า
อยู่บ่ได้แท้
เอาอยู่แน่
เอ้าคิดอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่ผมก็ลุกมาปิดประตูหน้าต่างปิดอะไรก็ โอ้ยิ่งสบายเลยครับเนี่ย
ผมประเมินว่าน่าจะได้ย้ายนะ
โอ้ผมว่า
ปรากฏว่าเต็นท์เขาดีเกินคาด
ผมเคย เห็นเต็นท์ดีๆที่เขาขายหลังเป็น หลายพันหลายหมื่น ผมว่าขนาดนี้กำลังดีไม่เก็บไม่เก็บไม่ยากเลย
มากับผู้ใดมื้อนี้มากับผู้ใดงานนี้
มากับพี่น้อง สี่จังหวัดครับจังหวัด
โอ้
อุบลอำนาจศรีสะเกษยโสธรเขาเอิ้นกลุ่มเจริญราษฎร์ธานีเป็นการสรุปงานประจำปีครับ
อืม
ทำงานด้วยกันมาเป็นปี ก็ สรุป งานนำกันแล้วก็วางแผนไปข้างหน้า ส่งมอบงานย้าย
โอ้มามามาย้ายเจ้าของหนี
<laughs> มามา สรุปงานมาสรุปงานบ่ได้มาใหญ่ดอก
ไสข้างในมันเป็นจั่งใดก็เต็นท์เพิ่นนี่
ข้างในก็อย่างนี้ครับรกหน่อยนะฮะ พอดีเมื่อคืน
เอ๊ะ ทำอะไรครับทำไมมีร่องรอยเหมือน
ก็ไม่มีอะไรเนี่ย <laughs> ก็เป็นอย่างนี้ ดีนะฮะ
เขาให้หยังแหน่ครับ
ก็มีผ้า
ผ้ารอง
มีเบาะมีเบาะฮะมีมีถุงนอนมีหมอน
อืม
ก็ถือว่าดีมากครับ
อื
นี่แหละฮะ
นอนหลับดีบ่ครับ
นอนหลับดี ไม่ได้ฝันเลย โอ้
บ่ ได้ยานอนหลับไปจักขนาด
ก็ เมื่อคืนก็ ดื่มนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ดื่มหนักอะไรครับ เมื่อคืนดื่ม ดื่มพอเป็นพิธี ดื่มพอได้พูดคุยมีเรื่องพูดคุยกับ พี่ๆเขา
นี่บรรยากาศข้างหน้า โอ้หมอกขึ้นดีคักเนาะ
เออ
โอ้มันตกอีกบ่
อ๋อ ติดตามใบไม้ ฝนที่ติดตามใบไม้ จะ ทำเรียลลิตี้กับชีวิตผมฮะ
ตามติดชีวิต นัก พัฒนา
ตอนนี้ก็เป็นลานตั้งการเต็นท์ครับ ก็ ไม่ห่างจากห้องน้ำมาก ห้องน้ำก็ดีครับห้องดีก็ อาบน้ำแปรงฟันได้สบายครับ ใครที่ชอบ บ้านเป็นหลัง ทางอุทยานก็มีให้จองได้ครับ มีห้องใหญ่ห้องเล็กนอนได้ตั้งแต่สามคนนะครับ ขึ้นไป
เต็นท์นอนสี่คนได้ไหมครับ
นอนมันเขาทำที่นอนให้สามครับ
โอ้นอนสี่คนบ่ได้
สามคน ไม่ได้ครับไม่ได้ มันรบกวน รบกวนเต็นท์ข้างๆ นี่ไงครับบอกว่าห้ามรบกวน เนี่ยฮะ ฮะงดใช้เสียงหลังสี่ทุ่มเลยอะไรสักอย่างนี่แหละฮะ เสียงคูคากคูคากไม่ได้
เสร็จจากจุดนี้จะพาไปจุดไหนต่อครับ
เราจะไปจุดชมวิวผามออีแดงครับ
โอ้
ผามออีแดงก็มีประวัติศาสตร์น่าสนใจนะครับ
เป็นยังไงครับทำไมถึง ชื่อผาหมออีแดง
ผามออีแดงในเท่าที่สืบ สภาพและวัฒนธรรมได้ฟัง ทาง ทางหัวหน้าอุทยานหรือเจ้าหน้าที่อุทยานเมื่อวานเล่าให้ฟังนะครับ ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่ ครับ ก็ มีครูแดงครับผมจำนามสกุลไม่ได้ แกก็เป็นลูกสาธารณสุขจังหวัดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละแกมาบรรจุเป็นครูที่นี่นะครับ แกก็เป็นคน คน เอ่อพาพรรคพวกมาเที่ยวมาอะไรพวกนี้แหละครับ ก็มีเช่ารถสองแถวขึ้นมาเที่ยวนะครับ คราวนี้เนี่ย เมื่อก่อนถนนมันก็ไม่ได้ดีๆนะครับ ก็ รถขึ้นเขาแล้วรถมันเกือบดับ เกิดเกิดดับขึ้นมาแล้วมันก็มันก็ไหลลงแกก็ตกใจนะแกก็โดดโดดลงจากรถแต่ว่ารถเนี่ยมันมันไปเหยียบก้อนหินแล้วมันเป็นล้มทับแก ทางเจ้าหน้าที่อุทยานเขาก็ รีบลงมาช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ พาไปส่งโรงโรงพยาบาล แต่ว่าจริง ๆ แล้ว แกก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว แกก็เสียชีวิตไปก่อน ในระหว่างเดินทางนะครับ เอ่อ ทางเจ้าหน้าที่อุทยานก็ทำงานปกติครับ แต่ว่าก็จะมีมีกลางค่ำกลางคืนก็จะมีผู้หญิงมามาเห็นภาพผู้หญิงเห็น เอ่อ คน มาหาเป็นภาพผู้หญิงนะฮะเขาก็เอ่อ ก็เลย เอาก้อนหินที่อยู่ในจุดเกิดเหตุไปตั้งบนบนหน้าผานะครับ แล้วก็ เอ่อเปลี่ยนชื่อจากเมื่อก่อนเนี่ยหน้าผานั้นน่ะ ชื่อว่าผามอสี่สิบห้าหรือว่าเนินสี่สิบห้านะครับมีความลาดชันอยู่สี่สิบห้าองศานะครับเปลี่ยนเป็นผามออีแดงก็คือผาผาที่ชื่อคุณแดงแล้วก็ก้อนหินก้อนนั้นก็เป็นก้อนที่ อยู่ในจุดเกิดเหตุนะครับอันนี้ก็จะ
โอ้
ทำให้เปลี่ยนเป็นชื่อผามออีแดง
สาเหตุ
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่
สาเหตุ สาเหตุที่ชื่อผาหมอยแดงเป็นอย่างนี้นี่เอง
ครับผม
เดี๋ยวเราไปชมความงามของผาหมอยแดง ตอนนี้
เออ
เอ่อ signature หรือว่าไฮไลท์ของที่นี่เขาว่าหมอก ทะเลหมอก
ทะเลหมอกครับ
วันนี้มีโอกาสเห็นไหมฮะ
ไม่แน่นะ
ประเมินสถานการณ์ดูหน่อย
ประเมินสถานการณ์ดูเมื่อคืนโดนเมื่อคืนฝนตกหนักนะฮะแล้วก็ เออ ก็น่าจะมีนะแต่ว่าไม่รู้จะมีแต่ว่าหมอกมันมีทั่วไปเลยตอนนี้ก็คือแบบเออ เห็นได้ระยะจำกัดมากครับใช้รถก็คงต้องใช้
ที่นี่ที่นี่หมอกก็เริ่มปกคลุมแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่คราวนี้เมื่อวานเนี่ยเอ่อตัวพี่ๆที่เขามาถึงก่อนเนี่ย
อืม
ก็ เมื่อวานมีลมหน่อยก็หมอกก็จะไม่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 เยอะเท่าไหร่เมื่อวาน
โอ
ในในในห้น้าผานะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวนะฮะ
แสดงว่าแล้วแต่ดวงบ่
ครับ เราตัดจบตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเข้าไปดูทะเลหมอกนะฮะ
จะสิเว้าเฮ็ดหยังก็มันจบก็ให้มันจบ
เออไม่ไม่ใส่กางเกงใน
<laughs>